โอ้โหโคตรแรง เฮ้ยเกตเซิร์ตเข้าไปแล้วแอนตี้วิ่งเข้าไป อีกเกตเซิร์ตน้องพี่เออ <laughs> อันนี้คือยิงไปหลายนัดครับผมเกตเซิร์ตเฮ้ยได้แฮปปี้ป่ะสวย หวานออกหมูหวานมารับ อุ้ยหมูหวานเล่นดีป่ะ เอาเลยเหรอ สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับ Bacon Remix Channel นะครับก็ วันนี้มีต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทาเอ่อบุรีรัมย์นะครับเจอกับนีโอลูชั่นนะครับผลสกอร์ก็คือ สามต่อหนึ่งนะครับผม ก็ถือว่าขาดนะครับถือว่าขาดแต่ก็ทำดีมากนะครับดีโอทำไปได้ถึงหนึ่งเกมอ่ะคู่ต่อไปนะครับเป็นเบคอนไทม์นะครับผมเจอทารอนนะไม่ต้องบอกนะผมเชียร์ทีมไหนอ่ะต้องบอกว่ามิกห่างหายไปนานกับการกด rank ผมจะพูดจุดเด่นของ offlane ครับสองคน
แต่ทารอนอีสปอร์ตไม่อยากจะคิดเรื่องนี้แล้วหรือเปล่าฮะจะแบนทีมี่ทิ้งไปเลย
โอไฟนะครับโอไฟจะเติมเกมเก่ง
จะไม่ได้ไม่ต้องกังวลนะ จบกันไปตอนนี้ฮะ
โอไฟเติมเกมแต่ละครั้งเนี่ยจะ ได้เยอะตลอดอยู่ในเลนโอไฟยังไม่เขาไม่ค่อย aggressive นะครับในเลน timing เขาจะดีนะครับพาบวกรัวๆ
ถ้าดูลาย พร้อมกับของที่เขาเล่นไว้ ไม่รู้เกมแรกจะมาด้วย เนี่ย นะครับทางที่ตั้งแต่ลงเร็วนี่ต่อซีซีเต็มเต็มเลย
trade เป็น ไ i เปอร์นี่ aggressive จ๋าเลยสไตล์การเล่นของไ
ว่าช่วยดาวก็ว่าได้มั้ง
i เปอร์อารมณ์แบบฆ่าเป็น assassin ซะมากกว่า
อ่าก็ช่วยน่าจะช่วยกันฟังช่วยกันคุยกันก่อนนะ
ท้า ท้าไฟกับ
ยังไม่เลือกทั้งคู่นะอ่าก็แบน
โอไฟรัวๆ
ไปนั่นแหละ เข้าไปเลย อีกนิดนึง นิดเดียว นิดเดียวเท่านั้น ไป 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 นิดเดียว นิดเดียว เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาเลย เอ้ยชนะแล้วเว้ย
เราอะ
เขาดิ
ตำแหน่ง offlane นะครับโชว์ฟอร์มมาค่อนข้างจะเด็ดทีเดียวกับการอยู่ในทีม Workpoint Fighting Fish ตอนนั้นแล้วฮะแต่ว่า
เจอสาย aggressive ก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับโอไฟ
นี่ก็ต้องเป็นอีกขั้นหนึ่งที่เขาต้องพิสูจน์ตัวเองกันต่อฮะ
เอ่อ ไอวิดีโอเปิดตัวเมื่อกี้
ก็การเป็นตำแหน่งของผู้เล่นคนนี้ใช่
ปกติเขาจะขายของตรงนั้นไงผมรู้สึกว่าคนไม่ค่อยดูอ่ะนึกออกปะคนคนไม่ค่อยดูก็เลย
กับคาเฟนี่ ไป
ทำแบบนั้นไปเออคนมันจะได้ดูไงขายของเข้าไปตรงนั้นน่ะเราจ่ายจ่ายเงินเข้าไปแล้วขายของไปตรงนั้นน่ะ
ควร
ไม่มีใครดูเว้ยไม่มีใครสนใจแต่ถ้าเราทำอย่างเงี้ย
แต่อิลูเมียมันข้อดีคือไม่ต้องเดินย้ายเลนก็ได้เป็นทีหลังก็ได้ครับแล้วตรงนี้เกสเซอร์โดนเกี่ยวด้วยแอปปี้กับทางด้าน
มันดูแน่นอน โอเกสเซิร์ตโดนครับต้องกดเสีย ulti
ต้องขึ้นมาแล้วลงอย่างเร็วเลยครับเกือบไม่รอดแล้วจังหวะนี้ยังเด้งเลือดแล้วอมตะยื้ออยู่
โอ้ดีนะครับถือว่า ลงทันอยู่
รีบปล่อยเลยฮะเมื่อกี้ ทำอย่างเดียวครับ เดี๋ยวค่อยเจอกัน
เสถียรผมลุ้นมากเลยผมยังไม่เคยเห็นฟอร์มเสถียรเลยเฮ้ยไอ้ปัดโป
ต่อยโดนแล้วแบบ งานหรือเปล่าต้องถอยออกครับแล้วมีทางด้านของซันเทอร์ชันเด้งมาแต่ตรงนี้สามต่อหนึ่งตามสโมไปแล้วโดนปาดมาแบบนี้พยายามสปินที่เต็มที่แล้วเป็นเฟิร์สบัตโดยหมูห้วานได้ไปยิงแล้วโอไฟจับล็อกเอลเบสไว้แล้วไปเปอร์ครับสวนเลยฮะแต่มีมาครับด้านหลังมาแล้วกลางกันตีชาร์จมาครับไปโดนอิลูเมียเบรกด้วยแล้วก็น็อก
โอ้โหมีต่อยอีก ไม่น่ารอดว่ะ โอ ตอนนี้โอ้ไฟเฮ้ยเฮ้ย ลุกมาแล้ว มีมาร์คช่วยอยู่ อ้า
ได้ไปเปอร์พยายามจะยื้อ
ไม่
คนเด็กไม่ไหวสุดท้ายเป็นแฮปปี้ได้สกอร์ไปครับกับทารอนอีสปอร์ตที่ได้ไปจังหวะด้านบนโอเมนล็อกตัวของเอมิลี่เอาไว้แล้ว
สองศูนย์นะเลงข้างตายไปอย่างละตัว
damage ที่มหาศาลเหลือเกินนะจ่ายได้ง่ายดายโดยแฮปปี้
ไปไปไปเปอร์มันบวกเยอะไง
ฝั่งหนีไม่รอดอะ แล้วต้องชมว่าเขาไม่ได้ล้วง ulti ด้วยนะครับเกิดคาดไปแล้วว่าเดี๋ยวอิลูเมียต้องลง
บอกแล้วว่าโอไฟ timing ดีล็อกปุ๊บตายปั๊บเห็นไหม
ulti มา
ไ i เปอร์นี่บวก
เปิดรอเลยครับ ไม่โดนขัดอะไรเลยด้วยฮะ อย่างที่ว่าแล้วฮะสำหรับอัลติมา
นูนูนี่เอา flicker เอา sprint มานะมีมาเอา
ขึ้นมาได้อยู่ฮะ
flicker มาเท่าที่ผมสังเกต
ก็เลยดูเหมือนจะไม่ได้กลัวเท่าไหร่เพราะฉะนั้นก็ทำจะเล่นต่อที่ด้านล่างไม่มี Metamorphosis นะแต่คนอยู่ออก
โคตรแรงเฮ้ยเกตเซิร์เข้าไปแล้ว ulti วิ่งเข้าไป อีก
ครับ
เกตเซิร์น้องพี่เออ
ไป
<laughs> ได้ได้แล้วก็ยืนรับ skill และโดน
แฮปปี้มา
เข้าไปเข้าไปโอ
ถอยออกไปครับ
้
เลือดไปเยอะนะฮะสำหรับทาราลิสตายปอม
ยกด skill สองไม่ได้เหรอเมื่อกี้ เอมิลี่เอมิลี่ตอนนี้มิกชอบมากเลยครับเป็นแท้งหนาแล้วก็ซีซีหนา
เป็นโถมนะฮะ พอไปทำชัดเจนมากๆเลย แล้วแต่ละตัวนี่ถ้าเกิดได้ยืนออกันห้าตัวกดเอาติ
มอสเองครับกำลังโดนอยู่ข้างบนครับผม แต่ไม่ต้องห่วงเป็นหมึก โอ้โหน่ารำคาญมากเลย
ดูเหมือนจะง่ายกว่านะ แล้วการเล่นนี้มอสไม่ได้เป็นแบบ
ต้องต่อถ้าต่อโทนี่ได้นี่คือจบเลยโทนี่ต้องช็อกหนี
เคยเห็นครับแล้วโทนี่ครับติดอยู่ตรงนี้สามสิบแล้วจับมือโดนด้วยครับ
โหไม่เสียช็อกด้วยไม่เสียช็อกด้วย
ไม่ไปครับ
แข็งจัดเลย
ไอพอดโปมาครับแล้วโทโอ้ล็อกนี้มาล็อกโดนเจ้าโอ้โห
โอ้ล็อกโดนเสถียร
วี ไอ พี ด้วยครับเป็นเสถียรที่โดนอยู่คาไทซึมลงมาช่วยอยู่โทนี่พยายามเบรกแต่เสถียรกำลังจะหล่นแล้วหล่นลงไปก่อนครับ
อามีมาร์ค ulti หลบวิบครับผมแต่ไอปอดโปต่อยมีมาร์คเข้าไปใน fight แต่ไอปอดโปต่อยมีมาร์คเข้าไปใน fight
อย่างสวยแล้วหล่นลงไปก่อน อย่างสวยเลยครับไอพอดโปเข้ามาผลักแล้วเป็นเกสเซอร์ที่พยายามยื้ออยู่ด้านในแล้วเป็นวงโปรสิตเปิดใหญ่แล้วเหยียบน้ำเข้าไปด้านหลังครับ
เอมิลี่มาแล้วเอมิลี่มาแล้ว อย่าเข้าโอเมนอย่าเข้าโอเมน
ส่วนไปเปอร์วิ่งมาคิกเบสใส่แต่ตรงนี้เหลือแค่สองคนหล่นไปสามฮะต้องถอยแล้วฮะเสียไปถึงสามคนเต็มๆจังหวะการเปิดเมื่อสักครู่นี้ของโอไฟ
โอเค ไม่ได้อะไรมาเลยนี่หว่า
เอมิลี่ไฟเปอร์นี่ออกมาเป็นเกราะเกือบล้วนเลยมอสเอาตีไม่ได้บอลสิทธิ์ใส่ไอพอดโปแต่ว่าตัวของคาตาคลิซึมตามลงมาไม่ทัน
ulti ไม่โดน
ดิ้นออกไปได้แล้วแล้วโหเสียเลือดน้อยมากนะครับเมื่อกี้นี้
combo กัน combo จับตาย carry แต่เป็นแรดเนี่ยแรดมันพิ้วไง
ต้องใช้เวลาเก็บหลอดนานเลยนะฮะสำหรับตัวของมอสโดนล็อกครับไฟเปอร์เอาแล้วไปเปอร์ครับแล้ว
มันแดดหนีได้ ล็อกเอมิลี่ไปครับไม่ไม่เป็นไรนะเอมิลี่อึดมาก
สวนนี่ครับแล้วมีครับ มีเกสเกิดอยู่ด้านนอกครับควงขึ้นมาตีบ้านไปมามาแล้วแล้วตรงนี้
อันนี้คือยิงไปหลายนัดครับผมเกเซิร์ตเฮ้ยได้แฮปปี้ป่ะสวย
พยายามสวนจะไม่รอดแล้วเป็นเสถียรได้สกอร์ครับพยายามจะไล่แล้วยังไม่ลงลงมาครับแล้วจะลงตรงไหนลงตรงนี้แหละฮะหาจุด landing อยู่ครับ
หมัดโดนหมัด นึกว่าหมัดโดน carry อีกมึง
สองครั้งแล้วนะฮะที่โอเวอร์ฟลายเปิดไฟแล้วทำได้ดีมากๆแต่ครั้งนี้ดูเหมือนว่า
ไกลขึ้นมากจริงๆนะ
ไกลไม่พอรัวด้วยหลังๆ ไม่แปลกแล้วที่สุดฮิตขึ้นมามอสตอนนี้หลอดยังไม่ครบนะฮะโดนล็อก
เลยครับแล้วจะออกไปยังไงครับแล้วใส่ไปที่มอสรวมๆเป็นคะแนนซึ่งลงมาช่วยก็ไม่รอดอยู่เดียวฟุสเลตพยายามที่จะยื้อให้ครับ
ไม่มี ulti
หล่นลงไปฮะ
จังหวะที่หลอดยังไม่เต็มนี่แหละฮะช่วงเวลาที่จะลงโทษตัวของเกรซได้ดีที่สุดแล้วทำได้อีกครั้งหนึ่งด้านข้างเข้ามาครับไปเปอร์คนเดียวไปเจอใส่เดียวกับหนึ่งต่อสองครับต้องตัดออกมาแล้วโทนี่เข้าไปค้ำอยู่ใต้ป้อมนะฮะแล้วเคลียร์ wave ยังไม่
คลิปกลางต้องพึ่งไปเปอร์ฮะ ไปเปอร์เข้ามาแล้วครับ เจอหน้าลุกไปอยู่ อึดอยู่ เชสวยฮะอึดครับอึด อู้เฮ้ยหมูหวานโคตรแรงเลย
กันออกครับหวานได้ไปเปอร์
แรงได้ไงวะ
ทิ้งรถมีหนึ่งคันนะเกสเซิร์ตพยายามจะเข้าไปเคลียร์ไปควงแต่ไม่ทันได้ลงมาครับแล้วลงไปเหลืออีกสี่คนพยายามโถมใส่สองหรือเปล่าแต่รถคันนั้นมันน้อยจริงๆครับเลือดนะครับด้านนอกครับแล้วเดรกโมเลสเตอร์ยังเหลือเลือดเยอะด้วยครับแล้วตรงกลางคีฟเข้าต้องเป็นฟูซิเลตไปไล่อยู่รวมถึงไปเปอร์พยายามค้ำ
เออ
wave อยู่แต่โอ้ติดมาพร้อมกับไทซึมครับแต่ป้อมหายไปก่อนแล้วยังไม่ทันได้โถมไปให้สุดครับยังไม่ได้
เฮ้ยสวย combo ไม่เดินสักตัว
วี ไอ พี กับกันด้านล่างโดนเดมเลสเตอร์ครับทำลาย
เริ่มนิ่งครับผมเริ่มนิ่งแล้ว
tower ไปด้วยโดนสองทางเลยฮะแล้วแต่ละครั้งที่จะใช้
ลุ้นอยู่ ผมรอ
combo ฮะเครซิลูเมียเจอโทนี่กดล้างตลอดครับไม่ติด
ตอนนี้เราต้องรอช็อตปฏิหารอยู่ครับ
stun สักที
โดยการที่มอสเองครับกับมีมาร์คต้อง
fight ใหญ่ๆเลยเซตได้ไม่ตามต้องการฮะ
สร้างจังหวะปฏิหารให้ทีม
item support หลังๆมา แกร่งมากนะนี่เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะที่ทำให้ combo อาจจะไม่ได้ฮิตเหมือนสมัยก่อนแล้วแล้วมาหลอกมีช็อคนะครับจังหวะนี้ครับจะโดดไม่โดดจะบินไม่บินกลางปีกแล้วจ้าโดดไปเหยียบโดนสองครับแต่น่าเสียหลบทันก็จริงแต่ว่าเกสเซอร์ยื้อแล้วไม่ทันได้ลงมาครับล่วงลงไปก่อน tower ก็แตกแล้วด้วยนะแล้วเสียไปสองโถมเข้าใส่ด้านในครับฟูซิเดตออกมาแล้วสุดท้ายตัวเองก็หล่นตามไปมีไปเปอร์อยู่ด้านหลังคนเดียวแล้วตีบ้านแล้วครับสำหรับโทนี่กับแฮปปี้หมูหวานยิงบ้านด้านหลังไปเปอร์ไปควงอยู่กับทางด้านไอพอดโหันไปรับ
มอสเหลือแค่มอสมาร์คแล้วตอนนี้คนอื่น คนอื่นต้องรอรออย่างใจเย็นรอช็อตปฏิหารตอนนี้มันแพ้ไปแล้ว Oh no! ulti ulti สวย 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 สวยจริงๆ
iPod Pro ไม่ทันครับแต่บ้านแตกเรียบร้อยเป็นทารอนอีสปอร์ตครับที่เอาชนะไปก่อนในเกมแรกฮะ
คือ
เก้า
ตอนแรกเราเสียเสถียรกับเสียไปเปอร์ไปไง
นอกจากเรื่องของการสร้าง
มันเลย เปิดตัวไม่สวย และ comp ของที่เบคอนเลือกมามันมันต้องไหลไปเรื่อยๆอ่ะมันต้อง snowball ไปเรื่อยๆอ่ะต้องยอมรับว่าโอไฟ timing ดีมากไปเดี๋ยวไปรอเกมต่อไป อันนี้เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งมีอีกอันหนึ่งก็คือคลิปไอคลิปตอนนั้นน่ะคือมันเป็นช่วงที่ขายของของแต่ละคนนะครับ ว่าเราจะขายอะไรคือขายนักเตะมันก็ขายไปแล้วไงตอนเลือกตัวนึกออกปะแล้วก็ของขายไปก็ไม่มีใครสนใจ ก็เลยคิดว่าเออทำแบบนี้มา ผมทำมาสองอันก็อันแรกที่ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมมีอันหนึ่งอันนี้ส่งอันนี้ไป
เอาผมมาทำไมเนี่ย นั่นสิ
ผมส่งอันนี้ไป เขาไม่เอา โอ้ก็ไม่รู้ว่าจะขายอะไรไง เออสิบห้าวิอ่ะทำไมอ่ะเราจะทำอะไรก็ได้เรามีเขาบอกว่ามีเวลาสิบห้าวิผมจะเอาอะไรมาใส่ก็ได้ผมก็เออเอาเนี่ยแหละ เอาเนี่ยแหละไปใส่ เออทำไมอ่ะ ก็จะขายแบบนี้อ่ะ เออไปเรามาดูเกมต่อไปกันเลยดีกว่า เกมที่สองถ้าเกมนี้แพ้เพจผมปิดคลิปเลย ผมปิดคลิปเลย เกมนี้แพ้สิบผมปิดคลิปเลย
ฟิกเกอร์ตั้งแต่ต้นเลยฮะแต่ว่าเป็นช่วงเวลาที่
ลูปูเจอแม็กครับ แต่แม็กแม็กลินดิสเจอแม็ก
ก็คงต้องตายเลย
เกมนี้นะมีคิดว่าถ้าใครได้ย่าเอลก็ชนะนะครับผมชนะไปพื้นที่ฟาร์มไวกว่าแล้วก็
สังเกตได้ว่า
เยอะกว่า
เปลี่ยนเอากลางแน่นเลยนะครับ
ตันพลาดเลยนะครับ
ของแฮร์รี่นะครับไม่มีการ
ขอตันพลาดกล้าจัดโอ้โห skill พลาดเหมือนกันไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขึ้นครับมากกว่าที่จะวิ่งไปดู carry ครับปล่อยให้เล่นหนึ่งหนึ่งชัดเจนไปเลยครับโทนี่ต้อง
เอา
contest ปุ่มและด้านบน
เออเยี่ยมหันหน้าไปแป๊บเดียวไอ้หวานใจให้ timing ดีโดนเล่นไปแล้ว
มังกรใหญ่ฮะ
เปิดอีกนิดไปครับผมมอส save ไม่สวยลินิดลินิดมาลินิดมาเข้ายากไม่ได้นะโรนัลโดเข้ายากได้แต่มีเฮมึง
ไม่เอาครับ
อะไรเสียได้ก็เสียไปฮะยังไม่ถึงตายก็พอ
แล้วจะเข้าบูหรือเปล่าดูจากสไตล์แล้วใช่ครับเข้าฮะ
แม็กชนลินดิสครับผมต้อง save ต้อง save ลินดิสนะต้อง save ลินดิสไปเปอร์ค้ำค้ำป่าไว้สวยงามครับผม
เจเลียงครับแต่เกสเซิร์
แม็กตัวเดียวเฮ้ยเฮ้ย
ด้วยครับไปเปอร์ต้องออกด้านหลังแต่เกสเซิร์
โอ้หมูหวานมา
ก็ยังไม่ได้เสียหายเยอะมาก
กำลัง
เดี๋ยวกันไหมครับฝั่ง
ลองปิด Facebook
ตอนนี้สกอร์เท่ากันครับ
ตอนนี้ครับโทนี่โดนไปครึ่งหลอดครับผม มีมาร์กหมดหลอด
มีมาร์คดูท่ามกลางสามคนครับเนเจอร์เลียมกันแล้วเนเจอร์วาดมารวม
ไปเปอร์เข้าไม่ได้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  เออสวยได้คลิป
ใส่มอสมอสเฮอริเคนวอล
ต้องรีบกลับขึ้นไปบน ทางทารอนนะครับ
ลาวิวถ้าจะขึ้นมายิง
กรุ๊ปกันแบบอ่ะดูดูโซนเขาดีๆผมอยากให้ทุกคนโฟกัสโซนเขา
เพราะฉะนั้นจะได้ดันก่อน
เราหล่อยเขาไม่ได้อะอย่างเมื่อกี้เขามีมาร์กไปไปยังมีพลาดให้เห็นใช่ไหมแต่เราทำแบบนั้นใส่เขาไม่ได้อะเพราะมันกรุ๊ปกันตลอดอะเราทำได้คือแหลมแต่ไอ้โทนี่น่ะ
ซ้อนการทำอะไรกันนะครับดูจะมี
แหลมแต่โทนี่ไหวที่ไหนอะ
ซีซั่นก่อนครับ
เนี่ยมันแหลมขนาดนี้ทำอะไรมันได้ หมอทำหมอเอาบ้างโอ้โห
หนึ่งเสียงที่ไม่ได้อยู่ใน
โอ้ย
เก้าอี้ที่นั่ง
โดนต้นไม้ยังโดนต้นไม้อยู่อย่าอย่าไปเอาต้นไม้อย่าไปเอาต้นไม้
แฮปปี้ได้ต่อแล้วยกมาด้วยนะ
ตุบตับ
แม็กเหรอวะ
ตุบตับแล้วก็
ผมชอบเล่นแม็กนะครับผมชอบชอบเล่นตัวละครแม็ก
การเข้าโซนที่ดีของโทนี่
Oh no!
การไปประคองเลนแล้วให้เดนมันมีเวลานะครับรวมถึงตรงนี้ลีฟออฟมา
ปัง หมูหวานออกหมูหวานมารับ
เอากันในป้อมเลยหรือเปล่าแป้งชนเข้าไปครับเรียบร้อย
อุ้ยหมูหวานเล่นดีป่ะ
อันเคมครับตรงนี้หมดแล้วลงไปอยู่
เอาเลยเหรอ
หวานมารับฮะ
หวานมารับแล้วคูในเบสสวนไปที่แกสเซอร์แล้วอัลติเมทนะ
คุณได้บิดแบบเฉียบคมมากเลย
จะต่อหรือเปล่าครับหมูหวานจะโดนจ้องอยู่ครับ
ไวเปอร์
โทนี่มาประคองให้ครับด้านขวาครับเปลี่ยนเลนมาเล่นเลยครับโอเวอร์ไฟแล้วไหลต่อมา
หรือว่าเป็นที่ผมวะผมมานั่งดูมันเป็นเลยมันเลยเป็นอาถรรพ์ไง
ตามสไตล์แฮปปี้อยู่แล้วนะเล่นนิ่งๆแบบนี้
ไฮยาเตะผมจะบอกให้นะว่าไฮยาเตะผีเสื้อแครี่ตอนนี้ที่เอาผีเสื้อมาเห็นไหม
หกพันแล้วนะครับสำหรับแฮปปี้ครับ
คือถ้าเราติดสัญลักษณ์ผีเสื้อมันจะ slow สามสิบเปอร์
เป็นคนที่ เวลาดูเขาเล่นแล้วจะไม่ค่อยฉูดฉาด
ไม่ได้ตีไม่ได้เข้าไปตีเขาแน่นอน
สร้างอะไรพิเศษแต่มักจะเงินเยอะ
นะ
แล้วก็อยู่ที่จุดเสมอ
ถ้าคุณถ้าเจอใน rank นะครับคุณเห็นว่า carry เขาเอาผีเสื้อมาแล้วคุณเข้าไม่ถึงเนี่ย
เปิดดาร์คเยอะแล้วครับในนาทีที่แปด
คุณจะไม่ต้องออกของตีเลยนะคุณออกพวกสะท้อน Aegis มาเพื่อให้เขา slow บ้าง
เล็กจับภาพ
เพื่อจะได้เข้าถึงตัวเขาบ้างหรือว่าเพื่อนที่ไม่ได้โดนไฮยาเตะตีอ่ะ
ปีเกตเปิดครับสองจังเกิล
เขาจะจะมีโอกาสเข้าถึงตัวเขามากขึ้นนะครับ
มาแบบ ยังอยู่เลเวลนำครับรูปเกมนำ
ฝากไว้ให้คิดนี่ life coach
จากเดิน
ทำทรงเล่นก็ไม่เป็นไอ้มิก
เอาป้อมด้านนอก
ตามหน้าที่ฮะ
โอ้ยแล้วโอ้โหต้องเฮอริเคนวอลหนีครับตอนนี้มอสเริ่มใช้เฮอริเคนวอลช่วยเพื่อนไม่ได้แล้วนะครับ ซื้อวิชั่นปุ๊บตัวเองโดนตอดต้องใช้อันติหนีเอานะครับ
โอเวอร์ฟลายยังไม่โผล่เลนฮะนี่ฮะวิ่งเข้ามาใส่แล้วดูเหมือนจะโดนเห็นนะโอเวอร์ฟลาย
สวยสวย เกตเซอร์ตอนนี้ปั๊มปั๊มโบไฟโอ้ยโดนปิดไง
ตายแน่ๆฮะตามสูตร
มา มันโดนปิดแล้ว
อยู่นานแล้วครับตั้งแต่ก่อนเขาจะเดินเข้าพุ่ม
ไปเปอร์ไม่ทันไปเปอร์ไม่ทันเกตทันไปเปอร์โอ้เกตก็ไม่ทันไปเปอร์อย่าทิ้งเออ
เราเห็นเขาเปิดตัวก็ เอาตัว กลัวว่าจะโดนปิดแล้วแก้
โชว์โดนสวยเกตยิง
ทำงานมาทันหรือเปล่าเอาเกี่ยวทันครับ
อ่า
บัตเตอร์ไฟแดนมันโดนเกตเสิร์ตนะเกตเสิร์ตบอกอันสวนดิครับไปเปอร์ใส่ไว้ด้วย
อ่า
ออฟฟอสครับตรงนี้ตัวนี้กลางในจะเรียมช่วยอยู่เกตเสิร์ตแต่โดนแฮปปี้ครับลำสวนฮะแล้วกลายเป็นว่าได้ทั้ง
โอ้
หาวเลย
สอง โอ้โห
ปั๊มแรกแค่โอเวอร์ไฟอ่ะแม่ง
ครับ ต้องชมว่าการกดมาก็ฟอสทำได้ดีมากนะครับสำหรับแฮปปี้ครับแล้วลำออกผีเสื้อมาเกสเซิร์ตเหงาเลยครับ ไอพอดโปดูครับโซนกว้างมากครับคิกซี่ฮะ ได้ไปหนึ่งบาแหลกครับด้านล่างเวฟคลิปกำลังจะมาแล้วตอดมอสอยู่แรงมากๆครับ
เก่งครับเก่งเก่ง
โอ้ลูดไปอีกหนึ่งทีครับไม่มีคนมา
รอดูเจอกับบุรีรัมย์ได้เลย บอลรวบสวยแคลรี่สองคนโอ้โหมันเทกันช้า
โอ้ยแล้ว เปิดมาเป็นโต้มาไงไม่สวยครับแล้วสวนเข้าไปแล้ว
โอ้ไปตายแล้ว
มีคนด้านในแต่ยังปิดใครไม่รอดอบานตีครับเรียบร้อยฮะ
แต่ลึกมาก ลึกเกิน
ยังกันอยู่ครับในไฟห้าต่อห้าตรงนี้แล้วได้โอ้ไฟพุ่งเข้ามาแล้วสมมติครับมันเข้าไปใน
นี่คือช็อตปฏิหารที่ที่เราสามารถพลิกได้มีคนรวบผมไม่มั่นใจแต่
แต่ว่า
carry สองตัวอยู่ใกล้กันอ่ะแล้วติด
ต่อให้ไม่สวยตอนนี้ไม่รู้จะสวยทันสำหรับ
stun มันควรจะโฮมโฮมเข้าใจป่ะทุกคน
ไซมอนทาวหรือเปล่าถ้าเกิดว่าจะสวยด้วยสาม เพลเยอร์ตรงนี้
เห็นปุ๊บมึงต้องตัดดับเครื่องชน
จะได้ไปพลิกเกมได้อีกนิดนึงฮะแต่ยังไงสามทางที่ได้ไปแล้วก็ยังเป็นของทารอนสปอร์ตอยู่ดี
นี่ทำเป็นเก่งไอ้มิกเล่นกันไม่เป็น
แล้วจะอาเจอหน้ากันนะครับแล้วเห็นว่าเขาเปิดสี่ต่อห้าเอาไม่เอาเอาไม่เอาโอ้ยแฮปปี้โดนจอดครับ
ไวเปอร์ trade สวยครับเข้าไปตอนนี้ ตอนนี้แทงทั้งสองทีมไม่อยู่แต่
ไม่โดนฮะ
ไวเปอร์
โทนี่ flicker เข้ามาตบบีบ้าเข้าไป
ไปเปิดไปค้ำด้านหน้าอยู่แต่ได้
บ้องหูถึงกับเออแล้วก็ไอปอดปอฟิกเกอร์เข้ามารีมอร์ดเข้ามอร์ดอีกแล้วพวกมึงจะเก่งกันไปถึงไหน
นี่เห็นครับผม damage ล้นเหลือแล้วตอนนี้แม็กซ์เล็งไปที่ไปเปอร์ตัวสุดท้ายแม็กซ์แอร์ไลน์โอไฟลงจอด
แม็กอีกแกเดี๋ยวมันก็ตายอีก ไม่ตายไม่ตาย สวยครับไปเปอร์
ขอฟาดหนึ่งทีก่อนฮะ แล้วหมูหวานกำลังวิ่งตามมาขอไล่ยิงหน่อย
ก็
แต่หมูหวานเหมือนจะแหลมไปหน่อยตอนนี้โดนไปเพื่อเก็บ แต่อย่างไรก็ดีฮะไม่มีความหมายอะไรแล้ว จะฆ่ากันได้หมดยังไงยังไงบ้านก็ระเบิดอยู่ดีฮะทารอนอีสปอร์ตได้ไปเป็นเกมที่สองฮะสองต่อศูนย์เกมขึ้นนำท็อปเดรกอนสามไป
ไม่รู้จะพูดอะไรวะหรือว่าเป็นที่ผมวะ เอาเป็นว่า เกมนี้ผม เราได้หมูหวาน มีมาร์คทำต้น่เกมไว้ดี
นี จังหวะฮึดมา
คือระหว่างเกมผมไม่ได้ดูผมส่วนใหญ่ผมจะดูต้นเกมนะครับว่า
ตรงหน้าบ้านครับต้องบอกว่าเป็นเพราะเซอร์ไพรส์ของดับเบิลทูเบิล
เราเริ่มไปแล้วมัน
ที่โดนปุ๊บแล้วไปเปอร์ต่อไปยก combo ได้เลยครับ
แล้วเราพลาดตรงไหน
stun สองครับก็เลยยังเบรกไว้ได้แต่สุดท้ายตรงดาร์คเซเยอร์มันคือไม้สุดท้ายแหละครับ
ทีมโปรลีกเนี่ยพลาดทีเดียว พลาดทีเดียวควรจะ snowball ยาวด้วยป่ะ
ที่จะ ต้องเปิด
แต่เกมนี้
ผมไม่มีความรู้เกี่ยวกับเลน carry นะว่า
ผมว่าสอง carry ที่หยิบมานี่คือโดดเด่นทั้งคู่เลยนะ
ไอ้ลาวิลกับ
ไม่ว่าจะเป็นเปียหรือว่า
ไฮยาเตะเนี่ยใครชนะใครแต่มันเสีย flicker ไปแล้วอ่ะ
โดยเฉพาะหมูหวานที่เติมเกมยับ
ผมรู้แค่ว่าไฮยาเตะตอนนี้เก่งสุดนะ
เป็น ตัวที่เล่นอิสระอยู่แล้วนะครับแต่อย่างไฮยาเตะนะฮะ
แต่ไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงอะไรเงี้ย ผมต้องไปฝึกเลน carry ซะหน่อยเผื่อจะมีความรู้
เห็นได้ชัดเลยครับว่าไม่ต้องมีใครไปเลี้ยงไปดูแลก็ปล่อยให้สสิงกับ
จะได้เผื่อเล่นตอนไปเล่น fighter จะได้ชนได้
ทางด้านหมูหวานเล่นกันไป
ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับผมถ้ามีต่อ
ก็ยืนยากแหละครับ จากจังหวะต้นเกมที่ตอนแรก
ถ้าถ้าคลิปนี้ยังไม่จบแสดงว่า
control ได้นิดๆเหมือนกันเหมือนเกมแรกเลย
ผลมันยังผลมันพลิก
นะฮะ ก็คุมต้นเกมไม่เหมือนแต่พอตอนไปเวทบูนั่นแหละ
ถ้ามันจบแล้วก็คือเจอกันครับคลิปหน้า
สำคัญแรงสุดท้ายก็พลิกกลับมาอยู่ในมือทารอนค่อนข้างจะต่อเนื่องกันเลย snowball แล้ว
เจ็บใจว่ะทุกคน ไปแล้วทุกคน bye bye สวัสดีครับผม ไม่ดูไม่จบนะดูขอดูไม่จบนะ
ได้ค่อนข้างดีนะครับ
ครับความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ขึ้นอยู่กับว่า
ลอง ผมจะไปนั่งดูเงียบๆอ่ะหรืออาจจะไม่ดู
พลาดแล้วจะกลับมายังไงมากกว่า
เผื่อพลิกผมเป็นที่ผมไง
ทารอนเองก็พลาดเหมือนกันในช่วงต้นแต่ว่า
ต้องแก้เคล็ด ยิ้มแป้น
หลังจากที่
เลย
โทษความผิดพลาด